ก็สวัสดีครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผมวันนี้ช่างจักกี้นำเสนอนะครับทรงทหารตำรวจไปเลยนะครับผมโดยด้านบนนะครับใช้ฟันรองเบอร์สองตัดให้รอบทั่วศีรษะเลยนะครับไม่เหมือนทรงนักเรียนนะครับทรงนักเรียนจะไว้ผมด้านยาวตรงหน้าผากนะครับสำหรับทรงทหารตำรวจของช่างจักกี้นะครับผมเบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งแล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยนะครับรวบหมดกินเรียบด้านบนเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำนะครับเป็นชาวจีนนะครับเป็นลูกค้าประจำของช่างจักกี้นะครับผมแล้วอ่าแล้วก็อ่าตัดเกรียนด้านล่างนะครับขาวแบบไร้ตอเลยนะครับผมจะเขาจะตัดแบบนี้นะครับตัดที่ร้านหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับลูกค้าจีนรายนี้นะครับผมช่างจักกี้เก็บหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับในการที่จะไถไร้ตอขาวสามด้านนะครับผมหลังจากที่ช่างจักกี้ใช้เบอร์สองนะครับผมไถด้านบนจนรอบศีรษะทั่วศีรษะแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็ใช้ตัวกันตัวเล็กนะครับในการกันตรงหน้าผากนะครับแล้วก็ ด้านบนหัวคิ้วนะครับ หน้าผากกันรอบเลยนะครับผม กันให้รอบเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าท่านยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่างจักกี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหลังจากนั้นครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้ อ่าปัตตาเลี่ยนนะครับฟันรองอ่าไม่ได้ใช้ฟันรองครับเป็นฟันเปล่าเบอร์ศูนย์นะครับปรับให้เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็ไถตามช่างจักกี้ให้ไถให้ดูเลยนะครับด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับผมสันด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะด้านบนนะครับเผินออกจากนะครับ หนังศีรษะนะครับจะเห็นว่าด้านบนไม่ติดหนังศีรษะนะครับจะเป็นด้านล่างติดหนังศีรษะนะครับเราจะไถให้รอบเลยนะครับรอบศีรษะนะครับแล้วจุดที่ท่านต้องการไถตรงจุดไหนแล้วแต่ท่านแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับสอบถามกันเองนะครับผมส่วนช่างแจ็คกี้จะเหลืออ่าตรงมุมไว้นิดนึงนะครับจะไม่ขาวเป็นอ่าครึ่งวงกลมนะครับด้านบนนะครับผมตรงอ่าจุด มุมของหน้าผากนะครับผมหลังจากที่ช่างแจ็คกี้ใช้เบอร์ฟันเปล่าเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะปรับลดฟันลงนะครับไถสร้างกรอบทรงนะครับทรงตำรวจด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับช่างแจ็คกี้ก็จะใช้หวีใหญ่ในการเก็บขอบผมด้านบนนะครับผมที่ฟันปัตตาเลี่ยน ที่เราปรับฟันคันโยกลงนะครับที่มันไม่กินเราก็ใช้หวีใหญ่นะครับในการที่จะไถ อ่า ลบขอบผมด้านบนออกนะครับผมให้รอบศีรษะเลยนะครับตามแนวเดิมไถไปเลยครับผมทำด้านบนให้เสร็จแล้วเราค่อยมาเก็บด้านล่างนะครับผมไถไปเลยใช้หวีตักขึ้นมาแล้วก็ไถไปเลยนะครับผม ขอบผมในส่วนนี้นะครับ มันก็จะเป็นก้อนอยู่เพราะว่าอ่าเป็นก้อนเบอร์สองอยู่นะครับ มันก็จะเป็นระหว่างเบอร์สองกับขาวนะครับผมเราก็จะเอาระหว่างนั้นนะรอยเชื่อมต่อให้มันเกิดการเชื่อมต่อกันขาวด้านล่างกับอ่านวลด้านบนนะครับผม ไถไปเลยนะครับ เก็บออกไปนะครับผม ใช้หวีตักขึ้นมานะครับ ถ้ายังมีผมเลยพ้นหวีขึ้นมา เราก็ใช้แบตเตอเลี่ยนไถออกปาดออกไปเลยนะครับผม ค่อยๆตักนะครับ ตักแล้วก็ปาด ตักแล้วก็ปาดนะครับ ซี่ปลายหวีจะไม่แนบชิดหนังศีรษะนะครับผม ซี่ปลายหวีจะอยู่ ระหว่างปลายผมด้านบนของเบอร์สองนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ปกติแล้วช่างแจ็คกี้ก็จะใช้แบตเตอเลี่ยนนะครับ ปรับฟันเป็นเบอร์ศูนย์ไถเลยนะครับผม แต่เนื่องด้วยว่าคุณลูกค้า คนจีนรายนี้นะครับ ท่านนี้นะครับผมต้องการให้ไร้ตอนะครับผมช่างแจ็คกี้ก็เลยใช้ตัวกันตัวนี้นะครับ ที่คมมาก ซึ่งช่างช่างแจ็คกี้มีขายนะครับ ตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ รับคมเรียบร้อยนะครับผมไถนำไปก่อนนะครับ โดยไม่ใช้แบตเตอเลี่ยนนะครับ ผมใช้ตัวกันตัวเล็กไถขึ้นไปให้ขาวเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็จะใช้ตัวโกนหนวดไร้ตอมาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่เคยเห็นแล้วที่ช่างแจ็คกี้เคยรีวิวนะครับ ไถไปให้ขาวไปเลยนะครับผมใช้แปรงปัดนะจะได้ดูแปรงปัดเศษผมออกก็จะได้เห็นนะครับ เพราะว่ามีเศษผมมีอะไรค้างคาอยู่ไหมนะครับ ก็ไถไปเลยนะครับผม ตัวกันค่อนข้างที่จะคมนะครับ ก็ต้องเบาๆมือนะครับ ถ้าไม่คมไถแบบนี้ไม่ได้นะครับ จะกินผมนะครับ จะดึงผมขึ้นนะครับผม เป็นลูกค้าประจำของช่างแจ็คกี้นะครับ จะมาตอนมืดๆค่ำๆตลอดเลยนะครับผม ไถออกไปเลยนะครับ จะแค่นี้ปกติแล้วมันก็เกลี้ยงอยู่แล้วนะครับ เกลี้ยงเกลาขาวแล้วอยู่แล้วนะครับผม แต่เนื่องด้วยว่าลูกค้าท่านนี้นะครับ อยากได้แบบ รื่นเลยนะครับ หนุนหัวหนุนหมอนนี่แค่ตรงนี้มันก็หนุนหมอนแบบไม่สะดุดแล้วนะครับผม แต่ อ่า เขาอยากได้แบบ แบบจับไปแล้วไม่สะดุดอะไรเลยแบบนั้นนะครับผม ช่างแจ็คกี้จัดให้ครับผม เจอกันไม่ต้องคุยกันมากความตัดเลยนะครับ ไถออกแบบนี้นะครับ ไถไปให้เกลี้ยงไปเลยนะครับผม ปัดเศษผมออกที่ตกค้างออกนะครับ จะได้รู้ว่ามีเศษผมมีตรงส่วนไหนที่เรายังไม่ได้ตัดนะครับ ผมก็ปัดออกให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ขยายให้เห็นเต็มๆนะครับผมนี่ตัวกันตัวนี้นะครับใน Lazada มีขายนะครับ ตัว สองสามพัน นะครับ ผมจัดไปได้เลยนะครับ ผมช่างจักกี้ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ไถไปนะครับ ไม่ปวดแสบปวดร้อนนะครับ ไม่เหมือนฟินาเล่นะครับ นี่จะเห็นนะครับ ตรงนี้ลื่นนะครับ ตรงนี้ยังมีรูขุมขนอยู่ฝั่งขวาจะเห็นชัดๆเลยนะครับผม ถึงขนาดช่างจักกี้ดันถึงขนาดหนังย่นหนังศีรษะย่นขนาดนั้นนะครับ ก็ยังไม่มีความเหนืดที่จะทำถลอกปอกเปิกหนังศีรษะลูกค้านะครับผม ถ้าเป็นฟินาเล่ตัวกันตัวโกนหนวดของฟินาเล่นะครับ รับรองนะฮะไถไปไถมามีถลอกนะครับผม เราก็จะใช้ตัวกันตัวตัวโกนหนวดตัวนี้นะครับ ไถตอผมนะครับ ให้เกลี้ยงเกาขาวสะอาดนะครับ รอบศีรษะเลยนะครับผม ก็จะดูจะจะเห็นเลยชัดเจนนะครับผมเนี่ยช่างจักกี้ทำให้เห็นชัดเจนนะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะขาวนวลเลยนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะแบบ ยังเห็นตอยังเห็นรูขุมขนเลยนะครับผม
ไว้ตียุงครับ หนูอย่าเล่นนะเดี๋ยวมันช็อตนะลูก ยุงตายเลยนะ ยุงโดนยุงโดน
ก็จะไถแบบนี้นะครับ ให้รอบศีรษะนะครับ ไม่มีเจ็บนะครับ ผมมันจะลื่นนะครับสำหรับ ตัวกันตัวโกนหนวดตัวนี้นะครับ ไม่มีสะดุดไม่มีหนืดเลยนะครับ จะลื่นไหลไปเลยนะครับผม แล้วก็ก็จะมีตัวกันอยู่ที่ตรงหัวนิ้วมือหัวนิ้วแม่โป้งของช่างนะครับนั่นตัวนั้นก็ถ้าเกิดยังมีผมเราไม่ต้องไปวิ่งหากรรไกรหรือแบตเตอรี่มาเราก็ปรับดันขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นตัวตัดไปด้วยนะครับ เป็นตัวกันไปเลยนะครับผม นี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับทรงทหารตำรวจของช่างจักกี้ก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ช่างจักกี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมมาดูคลิปหน้าว่าช่างจักกี้จะนำเสนอทรงผมมาทรงอะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมช่างจักกี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ